ครับวันนี้เดี๋ยวมาดูอันนี้เป็นเครื่องก็ ลูกประคบเนาะลูกประคบโอ้หน้าหม้อขนาด
ลูกประคบ
ลูกประคบอันนี้เป็น
ใบมะกรูด
ใบมะกรูดสมุนไพรพื้นบ้าน มีตะไคร้เนาะ ตะไคร้ ครับ งานขนาด อันนี้ก็
อันนี้ใบเตยเจ้า
ใบเตยเนาะอันนี้เป็น
มันห้องดอก
ปูเลย
ดอกกูเลยเจ้า
ดอกปูเลยหรือว่าไผ่
เจ้า
นะครับอันนี้คล้ายๆใบนาด
ใบนาดเจ้า
ใบนาดตั้งเหนือมันใจไร ทำนี่ก็ที่เวลาทำนี่เนาะไรผีไรสาง อันนี้เป็นส้มปล่อย
เจ้า
ส้มปล่อยเนาะมีส้มปล่อย
ส้มปอย มีขมิ้น
ขมิ้นอันนี้ก็เป็นสมุนไพรกินได้ตัวเองตั้งเหนือจะทำอาหารได้เนาะ
เจ้า <coughs> มีหัวไผ่
หัวไผ่
กูเลยบ้านเฮาห้องกูเลย
ปูเลยนะครับนี่ปูเลยก็จะกินกับ แกงหน่อไม้เนาะแล้วกับแกงหน่อไม้ก็ได้กินได้หมดนะครับ ทุกอย่างนี่เป็นผลิตภัณฑ์ของหมู่บ้านหมดอันนี้เป็น
แค่นี้ก็สวยหรู
ใบมะกรูด อันนี้ของชุมชนก็จะมาทำตัวนี้เนาะเป็นลูกประคบสมุนไพร มีตะไคร้บ้านใบมะขามส้มปล่อยขมิ้นชันกระบูนเกลือ นะครับนอกจากนี้จะเป็นสูตรยาอบสมุนไพร นะครับยาอบสมุนไพรก็เหมือนมียอดผักบุ้งแล้ว
เจ้า
ใบมะกรูดส้มปล่อยตัวเนาะต้นตะไคร้หัวไผ่ก็คือ ปูเลยใบพะพึงใบนาดใบนานี่แห้งๆนี่ก็หอมนะกระบูนขมิ้นชัน โอ้นี่วัตถุประสงค์ได้หลายอย่างวันนี้เปิดเตรียม ตั้งระยองก็จะมาแอลเนาะวันนี้ระยองก็จะมาแอลนะครับวันนี้นะจะมาแอล
เจ้า คุณจะมาดูงานลองเทอมแคร์ศูนย์ห้องฮักเจ้า
มาดูงานของเทอมแคร์ ในศูนย์ห้องพักของของที่นี่ก็คือเป็นศูนย์บริการกลุ่มเบาบางเนาะ
เจ้า
กลุ่มเบาบางจะมีการให้ ยืมไก่อุปกรณ์ตัวหลายอย่างเลยนะมีทั้งขึ้นทะบงทะเบียน หลายอย่างเดี๋ยวจะฟาร์มดูนี่เป็นโคมร้อยเป็นของปะอุ้ยเนาะนี่เนาะ ของปะอุ้ยที่วัดตั้มม่อนคือว่าวิไลหอมพญา
นี่นี่
อันนี้ก็ งามขนาดเลยอันนี้เตรียมไว้ตอนงานร้อยกระทงเนาะ
นี่ไหม
ในร้อยกระทง แล้วนอกจากนี้เดี๋ยวจะพามาดูในส่วนของผลิตภัณฑ์ที่ ของชุมชนนะครับอันนี้เป็นผักตบชวาเนาะ นี่
สมอซีจี
เป็นกลุ่มอสมซีจีเป็นทำ
รวม
ร่วมทำเนาะครับเนาะ แล้วก็เป็นงาน จากฝีมือนะครับจากผลิตภัณฑ์ชุมชน มีหลายแบบล่ะ
มีหลายแบบนี่
โอ้อันนี้ก็แบบ
เดี๋ยวเจ้าจะเอาชูให้ละ
อันนี้แกนเดี๋ยวนี้ครับแกนสามร้อยปลาย
ราคาจะอยู่นี่แหละ
ที่นี่สามร้อยเก้าสิบบาทนะครับเนาะนะครับอันนี้ก็ประมาณสัก
ไหนราคามันอยู่ไทยนี่
นี่ก็ราคาอยู่นี่
นี่ก็เออ
อันนี้ก็สองร้อยเก้าสิบบาทงามขนาดเลยนะครับเนาะ นะครับ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นลักษณะลวดลายเนาะ อันนี้แหมลายนึงก็ล่ะ
เจ้านี่หลาย
แหมลายนึงเนาะอันนี้ก็เป็น
นี่หลายนะอยากนี่ใจเปียแล้วเอามาสั่ง
นี่ สารแปลงโคนพึ่งเดือเลย งานแฮนด์เมดนะครับเลยโอเล่นกันเนาะว่าสารมันโกนพึ่งนี่ใกล้นะ นะครับอันนี้ก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์ชุมชนนะครับเนาะ ขอจบตัวอีกกันนะครับ